คุณแม่เด็กชายถั่วเน่า ใบหู ใบหูนี่คือดามให้นะคะ หูน้องยังไม่ตั้ง น้องอายุเท่าไหร่วะ น้องอายุจะ 2 เดือนแล้วคุณแม่ขาวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะ ถ่ายพยาธิเรียบร้อย ใครชอบอาตี๋ มีความขาว มีความสะอาดสะอ้าน มีความหน้าเบิกบาน มีความจมูกบี้แบน มีความกะโหลกหัวใหญ่นะคะ รับกับทรงหู คุณแม่เฟรนช์บูลด็อกแท้ๆ น่ารัก น่ายับ น่าย่นมาก เพศชายค่ะ ลูกชายค่ะ ลูกชาย มีหลายเคสมาก โอ้ย กูเบื่อเสียงเจ้าของ เสียงบ่แจ๊ดเลยแม่ ขอโทษเด้อ มื้อนี้เสียงบ่แจ๊ดเลย ความหางคุณแม่ขา คุณแม่ขา เบ้าดาก เบ้าดากสะอาดสะอ้านนะคะ ใครที่แบบว่าหลายคนนะ หลายคนน่ะที่เวลาจะดูน้องหมาหน้าตาได้อะพี่ แต่หนูขอดูหาง บางคนติดหางมาก พี่หางยาวไป หางติดรูตูดไม่เอา เงินไม่เข้าทรัพย์ไม่เดิน ว่าซ่าน คุณแม่ขาเบิ่งหางค่ะ หางกำลังดี คุณแม่ขาเปิดขึ้นมาค่ะ สวยหล่อมาก สีขาวค่ะ สีขาวสะอาดสะอ้าน ใครชอบหมาสะอาด คุณแม่ขาจัดจวดค่ะ เด็กชายถั่วเน่า พิมพ์ชื่อขึ้นมาพร้อมกันค่ะนักเรียน เด็กชายถั่วเน่าค่ะ น้องพร้อมย้ายบ้าน พร้อมเดินทางได้เลย